สวัสดีค่ะ มุกค่ะ วันนี้หนูจะมาเล่นเกมกันนะคะ อ่า มาเริ่มเล่นกันเลย อ๋อ เป็นเกมพา barbie ไปอบผิว อ่า มาเล่นกันเลย มาเลือกชุดกันก่อนนะคะ ชุดไหนดี อ่า จะมีหลายชุดมากเลย จะมีชุดสีม่วง ชุดสีเขียวกับชมพู ชุดม่วงกับชมพูค่ะ อ่า มีสามชุด หนูขอเลือกชุด ที่สามแล้วกันสวยดี ต้องตัดเครื่องประดับออกก่อน ต้องตัดเครื่องประดับออกนะคะ เพราะว่า มันจะ มันจะไปทำอะไรก็ไม่รู้ในเครื่องมันพัง เอาโบมามัดผม มันเปีย ถอนขนขา ถอนขนขาค่ะ อู้ขนขาเต็มเลย จะเจ็บไหมเนี่ยลองถอนถอนดูสิ อุ้ยเสร็จแล้ว ฉีดสเปรย์ทำให้เนื้อเด้งเด้งดึงดึง เนื้อเป็นปลากระ มาทาครีม ทาครีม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 อ่าลูบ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  ลูบโอเค แค่นี้ก็เสร็จละอย่าลืมใส่แว่นตานะดอกตาเสีย โอเคเสร็จแล้วเอาไปข้างนอกกันเลยอ่าไป ไปเล่นต่อ นี่นะคะจะอบตัว นี่ยี่สิบนาที นี่สี่สิบนาที นี่หกสิบนาทีอ่าจะเอาอันไหนดีขอเอาเป็นยี่สิบนาทีนะคะ นาฬิกาติ๊กต็อก อ่าเสร็จแล้ว มาฉีดสเปรย์ให้ตัว ตัว มาฉีดสเปรย์ให้เนื้อ เด้งโอเคเสร็จแล้ว เฮ้ยอะไรอ่ะ โอ้เป็นสติ๊ก อืมโอเคเลิกแล้ว เสร็จแล้วอ่า barbie หนูสวยไหมคะ ถ้าชอบใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์หรือกด subscribe ด้วยนะคะบ๊ายบาย